อันนี้เป็นการรดน้ำต้นไม้แบบใช้เทปน้ำพุ่งนะครับ เทปน้ำพุ่งก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทันสมัยในการที่ช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องลากสายยางไปรดน้ำนะครับ เพียงแต่เราซื้อเทปน้ำพุ่งมา ก็ดึงลากถึงให้ยาวไปกับแนวของต้นไม้ที่ปลูกไว้ จากนั้นเราก็มาต่อเข้ากับสายยางที่เครื่องปั๊มน้ำนะครับ หรือว่าไดโวซึ่งดูดน้ำมาจากแหล่งเก็บน้ำอาจจะเป็นสระเป็นบ่ออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าไปที่เทปน้ำพุ่งนะครับ ต้นไม้แล้วก็จะโดนละอองจากสายเทปน้ำพุ่งเนี่ยนะครับทำให้ชุ่มฉ่ำไปทั่วแปลงนะครับ หรือว่าทั่วต้นไม้ที่อยู่ใกล้สายนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทันสมัยที่ช่วยให้เราได้ผ่อนแรงจากการลากสายยางจากการรดน้ำแบบเดิมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สมัยใหม่ที่น่าสนใจนะครับ เราเพียงเราต่อเข้ากับปั๊มน้ำอันนี้ใช้ปั๊มน้ำขนาดแรงครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ ส่งน้ำเข้าไปในสายยางแล้วก็เปิดใช้จุดละประมาณสักสิบนาทีก็ชุ่มฉ่ำเปียก พอให้ต้นไม้ได้สดชื่นได้นะครับ